พี่ได้ยินเสียงคนวิ่งด้วยเหรอวะ ปกติมันจะมาเวลาไหนวะจำไม่ได้แล้ววะ
เนี่ยเดี๋ยวมา
อุ้ยนั่นไงโดนนะผมโดนนะ
ฮะ
ฮะ
มาแล้วมา
โดนยิง
มาแล้วมาแล้ว
โดนแล้วเหรอ
จริงเหรอ
โดนแล้ว
ใช่พี่
นี่ไง
กลางคาบินเลยพี่
กี่เมตรกี่เมตร
แล้วพี่ได้ยินเสียงวิ่งฝั่งขวา
เอาเลยพี่ที่เดิมแหละ
พี่พี่ถ้าพี่ไม่ชัวร์พี่อย่าพึ่งนะเดี๋ยวมันรู้
ผมไม่เห็นตัว
ว่ะมีประเด็นทุกที
เนี่ยแหละไม่ใช่ผมล่อไงผมล่อ ผมรู้อยู่แล้วแหละเพราะมันมีคนยิงปุกมาแล้วรอบนึง
โอเค
ผมจะดูว่าใช่ไหมไอ้เฮียใช่จริงๆด้วย
พี่ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆได้ยินเสียงวิ่ง
กูว่าแล้วทำไมแปลกๆไอ้เฮียคิวฟีดตาแจ็ค
ฮะ ใจยังใจเย็น
ใครยิง
ตาแจ็คยิงผม
เฮ้ยใช่เหรอ พี่ยังอยู่นี่อยู่เลย แม่ง
ตาแจ็ค
พี่
ตาแจ็คแอะผมอะ
พี่ เอ็ม พี ห้าเนี่ยยิงจากนี่ไปถึงโน่น
โอ้โห เอ็ม พี ห้าพันเมตรพี่ โอ้โหแล้วกูจะขึ้นไปเก็บของได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ตกลงโดนอะไรเนี่ย
โดนใครยิงตาย
สไนโดนสไนพี่
โดนสไน
ชื่อ
เจ็ดร้อยเมตรมั้งพี่
ยังไม่ขึ้นเลยพี่ฟิ
โอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วเออ
เสียงอยู่ด้านล่างซ้ายว่ะ
ไปดูข้างหูผมเลย
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
อีลาสเหรอ
ทำไมมันทำไมเสียงมันอยู่ใกล้บ้านจังวะ
มาดูซิกมาอีกแล้ว
เสียงโดนยิงด้านล่างซ้ายว่ะ
เจ็ดร้อยกว่าเมตร
เจ็ดร้อยก็ต้องฝั่งนี่แหละ
ฝั่งเรา ฝั่งเรา
ขยันหน่อยพี่อ่ะ
กูขึ้นไม่เอาไอ้นี่ไม่ได้ด้วยสิใครมีระเบิดฟันมั้ง
ให้ผมย้ายตำแหน่งป่ะผมมองไม่เห็นมันหรือจะให้ผมเฝ้าไว้ตรงหอคอยเผื่อมันวิ่งมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราไม่ไม่ตอนนี้พี่กับมินอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อ่าอ่ามีพี่แจ็คสมอีกสมทบอีกคนนึง
พี่พี่อยู่ฝั่งพี่อยู่ฝั่งหอคอยนะ
ตอนนี้ผมมองทางหอคอยอยู่นะพี่ผมได้มองได้ช่วงช่วงช่วงบนอย่างเดียวอ่ะ
ได้ยินว่าพี่พี่แจ็คสมอยู่ พี่แจ็คสมน้ำหน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เตะปากใส่หนึ่งที
มันมาแล้วนี่หว่า
ใครมีระเบิดฟันบ้างในบ้านอ่ะใครมีปะมีใครมีไหม
มีตู้ผมอ่ะพี่หลายอันเลย
ว่ามีเศษผ้าเหลือไหม
ไม่มีครับตัดตัดกางเกงในเอาไหม
พี่พี่
มีสองอันมีมีสองอันเหลือสองอัน
โอเค
ผมเล่นคาดีกว่าต้องใช้
ผมไม่ไม่ได้พกมาลืม
ตู้น้องอยู่ไหนนะ ตู้ตู้ชื่ออะไรนะ
ตู้กลางตู้
ขาดอันเดียวป้อม
กลางตู้ไอ้ปุ๊กกับพี่
โอเค
เอาเออผมวางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมไม่ได้กดนะ
โอเคโอเค
เอ้ยใครเยี่ยวเฮ้ยใครเยี่ยว
ผมผม
ตกใจ
เจ็ดร้อยเมตร
ได้ยินเสียงขยับสักพักจะมินโดนเลย
ลุยเลยไหม
ลุยเลยเรา
ผมเอาระเบิดฟันอย่างนี้ ผม
นี่ไงพี่ใครปะเนี่ย บาเลตยิง เจ็ดร้อยเมตร
พี่มินได้ระเบิดควันนะพี่
ได้แล้วฮะอะไรนะครับ
ควันนะพี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ แต่ปลาขึ้นคาวินเนี่ย
สแต็กอยู่ตรงไหนเนี่ย
ที่อยู่หอคอยฝั่งซ้าย
หอคอย
หน้าบ้าน
แล้วพี่ไม่ได้ยินเสียงยิงเหรอ
มันได้ยินข้างล่างไงหน้าพี่เนี่ย
พาป้อมปะ
ด้านล่างพี่นะฝั่งซ้ายนะ ที่เมื่อวานอ่ะที่ตะมิที่เอมินที่เราไล่กันเมื่อวานอ่ะที่มันวิ่งขึ้นมา
อืม
จุดนั้นเลย
มันจะมืดแล้วเนี่ยพี่
ฮะ
จะมืดแล้วเนี่ย
ที่ไม่มีไม่มี ไม่มีชั่น
แกมมา
ยิงตรงไหนวะเฮีย
เดี๋ยวผมเปิดแกมมาแป๊บนึงเปิดได้
ผมไม่เห็นตัวว่ะ มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยพี่
โอ้ปลาระเบิดควันรัวๆเลยอะ
เจ็ดร้อยเมตรอะ
กูโดนแน่กูโดนแน่แหละ กูโดนแน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นมินรอผมไปใกล้ก่อนก็ได้
รอรอพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่แม่งก็ยากอะเนาะอย่างว่าแหละเพราะเราไม่รู้จุดเลยอะถ้ามันยิงก็ไม่รู้เราจะหาตัวมันเจอหรือเปล่า
เอาไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงมิน
โอเค
มินเดินไปก่อนก็ได้นะไออินวีเดียแม่งกดอัปเดตอัตโนมัติอีกแล้วไอสัตว์
ไปเปลี่ยนปืนดีกว่า
โอ้ยเหี้ยล่วงโอ้ยอ้าวตาย
เอ้า
เอา
โดน
เฮ้ยแล้วตัวตก
วะ
เอ้ย
หึ
กูโดนหัวใครเนี่ย เฮ้ยกูโดนหัวใคร
โดนอะไร
อะไรตะมิน
กูแม่งกระโดดลงมาแม่งกระทุ้งหัวใครตายไม่รู้หน้าบ้านนี่
เด้งเหรอ
ผมนี่แหละ
ทุ้งอะไรวะพี่
พี่กระพี่กำลังกระโดดลงไปไงมีคนเปิดประตูหน้าบ้านมาดีเฮียโดนหัวตายเลยเฮีย
ไม่ใช่วิ่งผ่านพี่แจ็คไปแล้วเหรอ
ไม่พี่หลับอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
วิ่งบนเขา
โอ้โหวิ่งทุกคนอะอยู่บนเขาทุกคนอะ
ก็มอง
อยู่บนกระโดดหน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยผมโดดอยู่
โดดแล้วนะ
โดดอยู่
เจอเปล่าฮัลโหล
พี่โดดอยู่
ให้นอนก็ได้
ต้นไม้มันบังครับผมไม่ชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมไม่ได้อยู่หลังต้นไม้นะ
โดดกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยเห็นแล้ว โอเค
พี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใส่หมวก
ไม่เห็นพี่เห็นว่าถือปืนอะเสื้อกล้ามมั้ง
ใส่เกราะไม่ใส่เสื้อ
เฮ้ยข้างหน้ามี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 
ฮะฮะ
ตรงนี้มีคนตัดไม้
ลอยเหรอ
ข้างหน้า
ทำเตียงทำเตียง
อยู่สองต้น
โอเคโอเค
แสดงว่าอยู่เวรนี้แหละ
ป้อมป้อมเสียงป้อมหาย
ก็บอกแล้วไม่ที่ยินเสียงปืนด้านหน้า
มีกิ่งไม้เหรอ
ตุง
ขยับมานะอามค่อยๆย่องมา
ได้แดง
เดี๋ยวแม่งรู้ตัว
เออพี่อยู่ตรงไหนกันอะผมมองไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย
เกือบถึงหอคอยละอยู่ฝั่ง
น่าจะทิศประมาณ E ถ้าพี่มองไปทางบ้านมันจะเป็นทิศ W ตรงข้ามเลยน่าจะเป็น E
อะไรนะ
ประมาณทิศ E E ปะวะ ประมาณ E N E อะประมาณนั้น มันมีกิ่งไม้ใช่ไหม
มีมีมีต้นไม้รอยตัดอยู่ตรงนี้ นั่นอ่ะสองท่อนอ่ะเห็นเลยน่ะ หน้าเราอ่ะเห็นปะเห็นยัง ข้างหน้าข้างหน้า เห็นยัง
ไหนวะ
นู่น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 ข้างหน้าด้วย นั่งบนเนินเห็นยัง
ท่อนเล็กท่อนใหญ่ป่ะ
ท่อนใหญ่ท่อนใหญ่สองท่อนเห็นไหม
ไหนวะ
ข้างหน้าเลย
ทำกล่องวะพี่
เออมันทำกล่องเหรอ
นั่นอ่ะ
อ๋อเห็นละ
โลโลพี่มาดูตรงนี้หน่อยว่ามีของฝั่งวะมาดูดิใช่ไหม
ไม่มันอาจจะตัดท่อนใหญ่แล้วก็เอากิ่งไม้มัดรวมมาตัดไง ทำเตียง
อ๋อหินหิน
แสดงว่าเตียงต้องอยู่ไม่ไกลจากที่มันตัด
อ่าพี่พี่พี่ตรงนี้มีรอยกิ่งไม้พี่ตรงนี้ ฮัลโหลโหลพี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ดีดี
อ่าอยู่ตรงผมมีรอยกิ่งไม้
มีรอยกิ่งไม้ใช่ไหม
กิ่งไม้ตัดเลย
โอเคชัวร์ละน่าอยู่แถวนี้
ปฏิบัติการสืบสวน
ตัดเยอะจังวะ
ไม่เห็นบ้านเรา
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
ลำบากตอนเอาเข้านะพี่
มันทำได้เหรอสร้างในน้
เฮ้ยเฮ้ย
ใครใครตาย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 
สวยสวยเก็บเลยเก็บปืนมาป้อม
นี่ไงไอ้สัตว์ บาเลตเหรอบาเลต บาเลตโจก็กูไอ้เหี้ย
นึกว่าป้อมโดนยิงเฮ้ย
ยิง
ใจหายเลย
มันคานอยู่กับป้อมเลยเลย
ตามอยู่
สวยสวย
สายตาดีนี่หว่า
ได้ Barrett ไหมล่ะ
ำได้ fame point เท่าไหร่พี่
ได้ Barrett ด้วย
ป้อมมันพกมากี่กระสุนผมอยากรู้
ที่ผม
มันพกมากี่กระสุน
ตรงนี้เลย มันพกกระสุนมาแค่อันเดียว
เกาะใหญ่ผมเอานะใครเอาปะสวีปก่อน
น่าจะมีน่าจะมีกล่องหาของเลย
มีเตียงเกิดแถวนี้เหรอ
เดี๋ยวผมผมพี่ไปเจอมันตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงหินเลยไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะ
แล้ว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 ไม่พูดด้วยนะว่าเจอแบบซุ่มเลยปั้งซัดล่วง
มันนอนอยู่
จังหวะมันพูดไม่ได้ไงก็ต้องงั้นแหละ
อ๋อ
กูบอกแล้วก็กูอาถรรพ์นะไอสัตว์ผมวิ่งไปที่รถนะผมเอา Barrett ไปเก็บ
พี่เอาปืนอะไรยิงอ่ะ
เอาก๊อก
ห้านะโอ้โห
กูซัดรัวเลยปุ้ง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 
พก sniper
พี่จำ fame point ได้บอกว่าพี่ยิงมาได้เท่าไหร่
นอนไอสัตว์
เข้าไปปืนสั้น
เดี๋ยวผมกลับไปที่รถก่อนนะมิน
โอเคเก็บไว้เลย
พี่ป้อมจำได้บอกว่าได้ fame point เท่าไหร่พี่
fame โอ้ยแต่ fame ขึ้นมาเยอะอะ
นี่ไงมีขวานไม้ด้วยมันคาบขวานไม้นี่เอง
ที่ขึ้นมาจากสามร้อยห้าสิบห้าตอนนี้สี่ร้อยสามสิบหกขึ้นมาเกือบร้อย
พันเลยเหรอ
มันพันกว่า
หาเตียงหากล่องมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวพี่ตัดหัวกะโหลกเสียบไว้
เดินผ่านพุ่มพยายามกดแท็บหน่อยนะเผื่อเจอกล่องมัน
แต่ไม่น่าติด
Barrett เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยผมเจอผมเจอตัวเปล่าเดี๋ยวผมยิงก่อนมันอยู่นี่พี่
มันมันมันวิ่งมาเหรอ
อ่า
เรียบร้อยครับผู้จัดการ เอฟ บี ไอ สั่ง
ตายตาย
ตัวแม่งเลยป่ะ
มาดูซิกตายแล้ว
ตายเหรอไอตัวเดิมเหรอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งสวิปหารถผมวิ่งสวิปหารถแล้วก็หากล่อง
เฮ้ยได้ เอ เค เว้ยวู้
เฮ้ยมันเอา เอ เค มาเหรอ
เออมันเอา เอ เค มาแสดงว่ามีกล่องอ่ามาทางนี้อ่ะมันวิ่งมาจากข้างบนอ่าอะไรนะเต็งอะไรนะ
เออผมไปส่องช่วย
เขายิงพอดีเมื่อกี้
เจอเตียงแม่งเฝ้าเลย
เขาวิ่งมาจากข้างบน
เจอ เอฟ บี ไอ เป็นไง เอฟ บี ไอ ตามกิ่งไม้ครับ
จริงจริง
ร่องรอยของกิ่งไม้ได้ผลเฮียหน่วยสืบราชการรับคนเอาอ่ะ
โคตรเอาอ่ะตามน้องรอยกิ่งไม้ฮะ
มันกะ
ผมเมื่อกี้ผมไม่รู้คิดอะไรผมผมวิ่งกลับไปตรงนั้นอ่ะจริงๆผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เออแล้วเราแบบผ่านมาคือไม่เห็นเลยนะเว้ยวิ่งสวีปแล้วอ่ะแบบตรงกิ่งไม้อ่ะ
ไม่เอาดีกว่า
อะไรวะน่ะแสดงว่ามันต้องมีของไว้อ่ะ
มีอยู่แล้วแล้วพี่
มีอยู่แล้วพี่ เอ เคแต่งเต็ม
มัน ทางไหนมิน
ทาง เอ็น อี ประมาณเนี้ยป้อม เอ็น อี ถ้าเนี่ยถ้าจากผมนะผมมองไป ประมาณนำหกอ่ะป้อมมันวิ่งมาจากประมาณนำหกอ่ะทางข้างบนเขาอ่ะ
โอเคผมวิ่งมานำ
เพราะว่าเพราะว่าผมอ่ะผมอยู่ตรงศพมันแล้วผมก็หมอบแล้วมองมาทางเขาเลยมองขึ้นมาทางเขามันวิ่งมาจากข้างบนเยื้องเยื้องมาทางขวาหน่อยเฉียงมาทางขวาเหมือนจะเจอหรือเปล่าวะไม่ใช่แวบแวบเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นแล้วอาร์มอาร์มข้างหน้าอาร์มทางขวาเจอตัวละเจอตัวละอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบนะเอาเอาเอาระยะยิงนะ
ยิงไม่ได้ต้นไม้บัง
นะครับ
เจ็บไหม
ในขณะที่เขายิงกันผมจะซ่อมธง
ทางขวาพี่
ตรงไหนตรงไหน
อ่าทิศทิศอีไปทางเอสกลางๆหน่อย
ยิงโดนป่ะ
โดนพี่โดนโดนเจ็บเจ็บ
พี่งั้นผมไม่ได้เล่นด้วย
ไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
นะ
ทำไมอ่ะตุ้ย
มันก็รู้ว่าโดน
ผมจะผมจะคราฟทูบ็อก <laughs> เอาไปตัดไม้
เจอยัง
ไม่ได้ดูพี่ดูไหวใช่ไหม
มันไปหลังเข่าแล้วมันไปหลังเข่าแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะวิ่งยาวเหรอ
ข้างบนข้างบน
เห็นพี่ใช่ไหมพี่วิ่งอยู่กิรี่อ่ะ
ที่ขวาไปเว้ยเอ้ยคนหนึ่งต้นไม้มันบังนะผมไม่ชัวร์ว่าใครแต่ตัววิ่งมีสองตัว
พี่
ข้างหลังผมหลังผมหลังผม
ไปไหม
ตายตายตาย
ไปพี่ตัวเดิมปะ
ตายตายตาย ตัวเดิมตัวเดิมมาดูซิ
มันจะมีไออีกตัวหนึงเพื่อนมันอะ ตัวมันมา
ไหนวะไหนวะ นี่ไงเนี่ย
สองตัวเหรอ
ขอบใจเฮ้ยอาร์มเอาปืนไป ยู เอ็มพี
นี่
ยู เอ็ม พี เออเอา เก็บไปเก็บไป
มันจะเกิดอีกไหม
เฮ้ย search ดิอาร์ม search ดิ
อยู่ไหนวะ
ในขณะที่พวกเขากำลังยิงผมคราฟทูบ็อก คุ้มกันผมด้วยนะพี่ห้ามให้ผมตายนะ ซ่อมบ้านแป๊บ
กระเป๋ามีอะไรวะ
แปดร้อยละ อืมผมก็ว่า
มากันแหละ
เพราะว่ามัน มาเอารถมาจอดตรงไอ้หอคอยเลย
เอารถมาจอดหอคอยเลยเหรอพี่
อืม ที่อยู่บนหอคอย
แล้วพี่เห็นมันตอนมันมาเหรอ
พี่ได้ยินเสียงรถพี่ก็ตามเสียงรถขึ้นไปข้างบนมันจอดรถข้างบน แล้วมันก็ลงมายิงพี่ พอดีไอ้ พอดีไอ้ ไอ้ เอาตุ้ยมันเห็นบอกว่าอยู่หอคอยพี่อยู่หอคอยพี่ก็เลยหมอบลงไป มันมีตัววิ่งลงมา แต่มองไม่เห็นมัน
เจ็ดสิบเก้าเมตรแต่ยิงจากข้างหลังพี่อ่ะ มีเข้าหลังพี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกล่องกล่อง
ฮะ
นี่เหรอ
กล่องอะไรวะดูก่อน กล่องเปล่าใครวะมีกระเป๋าใบใหญ่
ของเปล่าบ้านนั่นดิ
กล่องมันนะดิปักธงไหม
ของบ้านนั่นดิ
มีที่ซ่อมปืนแล้วก็ขยะแล้วก็กระเป๋าใหญ่
ของมันของมัน ของมันอ่ะมี
อืม
มันน่าจะเอาไอ้นั่น
ปักธง
นี่ไงกระสุน Barrett สี่นัดเว้ยเจาะเกาะ
กลับไป
อ้าว
สวย
ของมันเหรอวะดิสตัวเหรอ
ของมันเลยของมันเลยเนี่ย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เข้าตัวอยู่ตรงนั้น
เนี่ย เดินเจอพุ่มจุดเจอ
ไปเข้าตัวตรงนั้นดีไหม
อ๋อนี่แหละกล่องมัน ป้อมเอากระสุนไปไป Barrett อะ
มาแบ่งให้พี่หน่อย ขอหน่อย
สี่นัดไป เจาะเกาะ